สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ สวนบอนสีเล็กๆ อยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว ชุดนี้จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ ไม้นอกตู้บางส่วน นะ มีไม้นอกตู้แล้วก็อาจจะมีแบ่งไซส์แม่พันธุ์นะคะที่เก็บตั้งแม่นะคะ ที่น้องเก็บตั้งแม่เพิ่มอาจจะมีมาแบ่งบ้างบางอย่างนะคะ แต่วันนี้ห้ามพลาดเลยน้องบอกเลยนะคะ ห้ามพลาดเพราะไม้สวยๆทั้งนั้นเลยสำหรับ มือใหม่ก็ดีนะคะ ที่ชอบไม้ต้นใหญ่ๆ หรือจะเป็นรุ่นเก่าเก่าเกมและเลี้ยงมานานและแต่อยาก ใช้เงินในการแก้ปัญหานะคะ ใช้เงินในการแก้ปัญหาหมายถึงซื้อปุ๊บโตปั๊บนะคะ ซื้อปุ๊บโตปั๊บทันใจแบบเนี้ยก็มีให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆ หรือจะเป็นมือใหม่ที่แบบพี่ไม่ถนัดต้นเล็กเลย ขอต้นใหญ่ๆ น้องก็มีให้พี่ๆเหมือนกันนะคะ แต่หลักสิบก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ มีไม้นอกตู้หลักสิบให้เหมือนเดิมด้วยนะคะ มา ก่อนแบ่งปันไม้นะคะ เดี๋ยวน้องแจ้งวิธีการสั่งซื้อให้นิดนึงสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรก แล้วยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะพี่ๆค่ะ ส่วนค่าส่งน้องคิดเหมาจ่าย60 บาทไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยให้เป็นส่งด่วนเนาะนะคะพี่ๆค่ะ นะเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะเพราะว่าจริงๆความจริงอ่ะรอบที่แล้วที่น้องลงไม้ไปอ่ะน้องบอกว่าน้องจะส่งให้วันอังคารเนาะแต่ทีเนี้ยน้องมีออเดอร์ค้างส่งเนี่ยก็เจ้าเดียวก็10 กว่าต้นแล้ว คิดว่าถ้ากองไว้อ่ะน่าจะไม่ทันเพราะว่าเช้าอ่ะน้องมีงานประจำนะคะ ช่วงเช้าน้องจะมีงานประจำคือขายน้ำเต้าหู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขายเก็บไวก็ได้เข้าบ้านไวถ้าช้าก็อย่างน้อยๆ9 โมงกว่าจะได้เข้าบ้านทีนี้ถ้ารอไม้กองไว้เลยคุยกันกับแฟนแล้วว่าไม่น่าทันแน่เลยเราเคลียร์ไม้ส่งก่อนให้ลูกค้าก่อนเลยดีกว่า <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าลงคลิปซ้ำไปออเดอร์มาทับถมแย่แน่นะคะแย่แน่ๆก็เลยแบบรีบเคลียร์ส่งไปเลยดีกว่านะคะ จังหวะดีด้วยวันนี้ขายน้ำเต้าหู้หมดไวเข้าบ้านไวแพ็คต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเข้ามาถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่งนะคะ มาเริ่มเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องเริ่มเลยที่ต้นนี้ อันนี้จะเป็นไม้ค้างปีนะคะ สภาพอาจจะแบบบางต้นสวยบางต้น ก็ยังไม่สวย <laughs> มันคือมันยุบอะค่ะยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่ นะคะก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยไม้นอกตู้อะ มาเริ่มที่ต้นนี้น้องให้หลักสิบก่อนนะคะต้นนี้เป็นพระนารายณ์ พระนารายณ์นะคะพี่ๆพระนารายณ์ไม้กระถางสี่อะพี่ๆดูนะคะ ขนาดต้นความแดงความสวย ให้ไปเท่าไหร่คะ พระนารายณ์แดงสวยน้องเคยขายฟอร์มกอไปทำกอสวยเนาะ
ไอ้นี่ไม้ป่าเซียนนะอย่าเรียกในตู้
ใช่เลี้ยงนอกตู้ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
อยู่นอกตู้สวย เออ
เลี้ยงนอกตู้
อยู่นอกตู้ไม่สวย
อยู่ในตู้ไม่สวยงองแงงมากแต่พออยู่นอกตู้ปุ๊บโอ้โหแข็งแรงถึกทนทานมากนะคะพระนารายณ์น้องให้60นะคะพี่ๆไม้ค้างปีอันเนี้ยดูอ่ะเหมือนจะมี2ต้นในกระถางเลย
ตู้อยู่นอกตู้นอกตู้สวยเฉย
เนี่ยดูจากตรงเนี้ย ดูจากความที่ต้นเนี้ยมันแยกออกมาแต่ก็ไม่ชัวร์ น้องให้60ละกันนะคะไม้ค้างปีสำหรับพระนารายณ์นะคะ มาตรงนี้ต่อ แดงๆตรงนี้ที่พี่ๆเห็นนะคะแดงมากๆเลยนะคะปราสาททองไม่รู้ว่าใครเลี้ยงได้แดงเท่าน้องไหมนะคะ ไม่ใช่ <laughs> เรามีขิงนิดนึง <laughs> ใครจะเลี้ยงได้แดงเท่าน้องหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะน้องมีแบ่งให้2กระถาง เริ่มที่กระถางนี้กระถางนี้ น้องอยู่ในกระถาง4ไม้ค้างปีเช่นเดียวกันดูจากโคนต้นก็รู้นะคะดูจากโคนต้นก็รู้ไม้นอกตู้ค่ะต้นนี้น้องขอที่70 บาทนะคะสำหรับปราสาททอง up size ลงกระถาง6ได้แบบสบายสบายค่ะ6หรือ8ก็ได้พุ่งไปเลยนะคะมันจะพุ่งไวมากอ่ะพี่ๆดูขนาดใบเห็นปะ แล้วแดงโอ้โหแดงแสบตามาก ช่วงนี้ไม้แดงมาแรงนะคะ อ่ะอีกต้นหนึ่งต้นนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ อ่ะ มีตำหนิที่ปลายใบหรือเปล่าไม่ใช่อ๋อสีเขาไม่ได้มีตำหนิโอเคนี่ก็แดงสวยแต่ความเป็นกระดูกอย่างชัดพร้อมกับ ลูกติด อีกหนึ่งต้นอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นนางฟ้า นางฟ้าก็คือ อัปสรสวรรค์พรหมพิมานที่ไม่ป้ายนะคะ เนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยแล้วดูรากทะลุอันนี้ก็ไม้ค้างปีเหมือนกัน ต้นนี้ไม้กระถาง5น้องขอที่90มี7มี70มี90พี่ๆเลือกเอานะคะสำหรับปราสาททองนะคะ ส่วนต้นนี้เท้าอะไรนะ เท้าฮิรันพนาศูนย์โอ้โหอันนี้ป้ายสวย
ไป
แดงสวยเลยอะดูใบใหม่เห็นไหม
ใบใหม่แดง
ใบใหม่ก็แดงสวยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นอกตู้ค้างปีดูรากทะลุแล้ว up size ลง6ลง8เลยได้นะคะ up size ลง8ได้เนี่ยแดงสวยมาก
มันจะเงียบเงียบนอกตู้
เดี๋ยวดูขนาดต้นนะคะเดี๋ยวให้ดูเทียบขนาดใบให้ดูก็ได้เท้าหิรันพนาศูนย์น้องขอที่130 บาท นอกตู้นะคะพี่ๆค่ะ คนต้นอวบๆและนะคะ
ดินเติมให้เดี๋ยวเติมให้
เดี๋ยวดินเติมให้นะคะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะใส่ไปแค่นี้นะน้องไม่งกดินนะคะค่าส่งไม่เกี่ยงค่ะเติมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ดูมันกวนเห็นไหม ให้ทายอะไร
ปีศาจแดงเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่รู้
จันทราเทพบุตร
จันทละอ๋อ อ่ะมาดูอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนี่ให้ดูจันทละมาดูดิ
ดูมันกวนดูมันกวน
จันทละเทพบุตรค่ะสภาพ
ดูมันกวน
ไม่เป็นไร
อยู่ในตู้มันตุยไง
นอกตู้
ทิ้งข้างนอกแม่ง
อ่ะ เท้าหิรันพนาศูนย์130เราไปนอกเรื่องบ่อยเหลือเกิน
เลี้ยงประคบประหงมไม่ดีอ่ะ
ออกขอออกนะขอออกนะเพราะว่าหยิบไม่ได้ส่วนต้นนี้เป็น ใบเลอะนิดนึงอ่ะน้ำลูบๆได้ไหมอ่ะลูกค้าไม่เห็นเลยอ่ะปล่อยให้ฝนสาดนะ
อะไร ฝนมันลงประเด็น มันสวยนะจริงๆเนี่ย
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
มา กลัวลูกค้าเขาไม่รู้ว่านกตู้ของแท้ไง เลี้ยงตามมีตามเกิด
เป็นคราบฝน
ใช่ โตด้วยลำแข้ง
สวยก็เอามาแบ่งนะพี่ๆอย่าว่ากันนะคะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นไม่เห็นมีถามหาไม่เจอคือสวยก็เอามาแบ่งเนาะสมิงแดงค่ะต้นนี้นะคะมีนามว่าไก่สมิงแดงดูความสวยตรงนี้นะคะ
อ่า
ไก่สมิงแดงไม้กระถาง5ดูโคนต้นอวบๆอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามีหัวไหมแต่น้องกัดสีมาเต็มที่แล้วน้องให้150 บาทไก่สมิงแดงนะคะไก่สมิงหน้าแดงเขาเรียกกันแบบนี้แล้วเนาะ ไก่สมิงหน้าแดงนะคะใครรับน้องให้ไป150 บาทสวยค่ะไม้ทรงพุ่มเตี้ยเห็นไหมพี่ๆดูก้าน ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแรงทนทาน
เปิดตู้เจอของดี
เจอของดีคือ
เอาให้ดูนี่ไง
จตุปะจตุหรือนิ้ว จตุป้าย
จตุรพักษ์ไอ้
จตุรพักษ์
จตุรพักษ์
นี่จตุรพักษ์ค่ะโหสวยมาก
เต็มฟาร์ม
เดี๋ยวผ่าอีกรอบจตุรพักษ์ค่ะไม่ใช่อสูรนิ้วเพชร อุ้ยแต่หน้านี้สวย
หน้าป้ายหายากมาก
จตุรพักษ์ตับรามเกียรติ์
ปกติมันจะไม่ค่อยป้ายใช่
อ่ะมาที่ ต้นนี้หนุมานเชิญธงค่ะหนุมานเชิญธงไซส์แม่พันธุ์นะคะพี่ๆไซส์แม่พันธุ์เลยโคนอวบๆหลอดใหม่มาแล้วไม้อยู่ในกระถาง6ค่ะ อ่ะดูเดี๋ยวเทียบแบบนี้ ลองเทียบแบบนี้ นี่ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยหนุมานเชิญธงนะคะไซส์แม่พันธุ์สูงเท่าแบบเกือบเข่าแล้วอะสูงเกือบเข่าแล้วนะคะ ให้ไปที่170 บาท หนุมานเชิญธงค่ะน้องให้170ส่วนต้นนี้มีใครอยากได้ไหมเอ่ย
นั่นน่ะอาจจะหาว่าไม่นอก
ของดีของดี
เดี๋ยวหาว่าไม่นอกตู้
อันนี้ไม่แถมนะคะที่เห็นเนี่ยไม่แถมนะเดี๋ยวถอนออกแล้วก็เติมดินใส่ให้ไม่แถมไม่แถมม่วงมงคลค่ะใครยังไม่มี
ไม้เก่าไม่มีใครผ่าแล้วพวกเนี้ย
ใช่
หาตลาดไม่ค่อยมี
แต่น้องเดี๋ยวน้องทำจำนวนนะแต่ว่าแบ่งแม่พันธุ์ให้ก่อน ม่วงมงคลไม้กระถาง6ค่ะนอกตู้เหมือนกันดูโคนอวบๆขนาดนี้ก้านจะเท่านิ้วก้อยอยู่แล้ว150 บาทค่ะสำหรับม่วงมงคลสวยมาก สวยกว่าพัทลุงอีกเนาะพัทลุงยังมีอมเขียวนะแต่ม่วงมงคลนี่คือม่วงจริงๆดูจากกระดูกนะคะพี่
ไม่มีใครผ่านะผ่า
ๆไม่มี <laughs> ใครทำแล้วค่ะ
ไม่มีใครทำแล้วผมทำหมดเลย
ม่วงมงคลให้ไป 150
ไม้ มันเก่าแต่มันสวยนะ
นะคะ บอนเก่าแต่สวย อันนี้อ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอโชว์นิดนึงอันนี้เป็นลูกไม้
ไม้ไก่แต่มันเป็นไม้คอมแพคนะ
ไม่ใช่
มันเป็น
เดี๋ยวเหมือนว่ากระถางนี้จะมี2ต้นนะเธอใช่ไหม
ใช่อันนี้มีสองต้นสอง
อันนี้กระถางนี้มี 2 ต้น
สามต้นนะ มันแตกก่อนแตกเป็นเขี้ยว
2หรือ 3
ใช่สามต้น สาม
สอง
สามสาม
สองเธอสอง
สาม
อ๋อสามสาม
สามสามยอดนี่ไงเรามองมียอด
สามเอายังไงดีเอายังไงดี <laughs> เริ่มที่กระถางนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปตรงนั้น อ่ะ ใครชอบแดงๆแล้วชอบไม้ทรงพุ่มเตี้ยพี่ๆดูนะนับใบไปพร้อมกันนี่1ใบฝั่งนู้นอีก1ใบเป็น2
มันแตกก่อน
เป็น2แล้วก็ข้างบนอีก1 2 3 4 5 6 7 8ใบนะพี่ๆเนี่ยแดงสวย อันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ผ่าแต่หน้ามันสวยนะคะ หน้าแดงกระดูกชัดทรงพุ่มเตี้ยใบดก กระถาง5 กระถาง5 ค่ะ
อันนี้ 5 ไม่5ก็5.5จะไม่ได้นะ
ไม่ 5ก็ 5.5 มีเท่านี้แหละถูกแพงแดงไว้ก่อนให้ไป120ค่ะลูกไม้แดงพี่ๆบอกหนูแค่นี้พอถ้าชอบไม้ทรงพุ่มเตี้ยใบดกลูกไม้แดงน้องขอ120 บาทส่วนต้นนี้ด้วยความที่มันมี2 ถึง 3ต้นนะคะ เป็นชุดเดียวกัน ไม่เอา เมื่อกี้สองต้นเดียวน้องให้ 120เนาะขอ107ละกันอะ
120
น้องขอ170 บาทดูพี่ๆดูโคนละกันนะคะแล้วนับใบเอาก็ได้ <laughs> นับใบเอาก็ได้แล้วดูความแดงสวยเห็นปะ แดงสวยเหมือนกันนะคะกระดูกนูนสวยเหมือนกันค่ะ แล้วทรงพุ่มเตี้ยดูสิ สวยมาก นะคะ170เลือกเอานะคะบอกน้องว่าลูกไม้แดงฟอร์มกอนะคะอันนี้เรียกลูกไม้แดงฟอร์มกอนะคะ
ใครที่ได้
ให้170 บาท
ชมพูพานไปก่อนหน้านี้จะบอก
ชมพูพาน ใช่ไหมสวยไหม
ว่าไง เนี่ยดูดิเห็นไหม
อันนี้ชมพูพานคลองเมือง
เนี่ยใบเดียวมันแตกขึ้นมาเห็นไหม
เห็นปะไม้เต็มฟอร์มแบบนี้ค่ะยุบแล้วขึ้นมาใหม่อะค่ะพี่ๆมันก็จะสวย
เนี่ย
ถ้าไม้เต็มฟอร์มอะเนาะ
บอนเก่ามันสวยเยอะ
แล้วก็ต้นนี้พระนางสุจิตตา มีกันหรือยังคะ พระนางสุจิตรา อันนี้เป็นไม้แยกหน่อค่ะพี่ๆใบอาจจะไม่ได้ดกเท่าไหร่แต่รากติดแล้วนะคะ รากเกือบจะทะลุแล้วแหละ
แล้ว
แต่ไม่
ไม่ติดอะไรนะ
โอ้
ใบมันกัดสีเลย
ติดแล้ว อันนี้รากติดแล้วนะคะพระนางสุจิตา
นี่ มีรูปละ
พระนางสุจิตาให้เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ สาม
ไม่เอา250พระนางสุจิตาน้องให้250
ไม้กินไปแข็ง
บาทค่ะพี่ๆดูนี่ดูสีชัดๆพระนางสุจิตาไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่อนะน้องให้250 บาท น้องให้250 บาท อ่ะไปต่อ ไปทางไหนได้อีกอ่ะ มาตรงนี้ อันนี้ หักสวนนะคะยุบแล้วขึ้นมาใหม่ ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่แต่ตรงไหนที่ด่างก็ออกสีแล้ว
หรือ ทำฟอร์มกอโชว์เนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวมีแบ่งแหละแต่ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะถ้าฟอร์มกอจะสวยมากมาที่ตรงนี้กันดีกว่า พี่ๆเรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์น้องมีเก็บต้นแม่ ไว้อยู่ 2-3 ต้นแบ่งวันนี้แบ่งให้2เก็บต้นเดียวพอ
ร้อนตัง
<laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะสุพรรณโดยเฉพาะศรีประจันแถวบ้านหนูเนี่ยร้อนมากนะคะ <laughs> ไม่ใช่อากาศค่ะหมายถึงเงิน <laughs> ไม่ใช่อากาศนะคะพี่ๆหมายถึงเงินในกระเป๋านะคะ <laughs> อ่ะแบ่งให้2กระถางป้ายกกระถางนี้มานี่
ให้เขาดูภายนอกว่าเอาตัวไหน
อ่ะพี่ๆดูนะคะน้องมีแบ่งให้2กระถาง
ฉกเจ้าของสวนไป
อันนี้กระถางที่1ไม้อยู่ในกระถาง8นิ้ว
ขายไป
ไม้อยู่ในกระถาง8นะคะ
ถามด้วยว่าเจ้าของเขา
ไม้อยู่ในกระถาง
<laughs> ตาจะไหล
8ไม่ต้องร้องนะคะ ไม่ต้องร้องน้องให้ไป300 บาท300แบบท้วนๆป้าวางที่พื้นแล้วเทียบเลยค่ะ อ่ะ
ก็ต้นเท่ากันหมดอะแม่
ใช่ไซส์เท่ากันหมดเลยไหมกระถาง 8อ่ะพี่ดูอ่ะป้าเหยียบมา
<laughs> มันพร้อมผ่าแล้ว เข่าราคาเข่า
เนี่ย แค่เข่าผู้ชายที่สูง170 นะคะ
ไม่โยกขนหน้าแข้งไหม
ไม่ต้องดูขนหน้าแข้งค่ะรุ่นนี้ขนหน้าแข้งไม่มีร่วงค่ะ อ่ะพี่ดูความกัดสีเห็นปะ กว่าจะเลี้ยงให้กัดสีขนาดนี้ได้ไม้ต้องมีหัวนะคะ พี่ๆค่ะไม้ต้องมีหัวเท่านั้นนะคะ
ดูโคนต้นก็รู้
เนี่ยดูโคนเนี่ย
คนเล่นบอลจะรู้ว่าต้นใหญ่
นะคะนี่ดูนี่ใบใหม่นะ
จะผ่าแล้วชุดเนี้ย
อันนี้ใบใหม่
อากาศว่าเราจะ
นี่ใบรองสีก็สดหน่อย
อากาศว่าเราจะ
นะคะ
นี่ต้น
อันนี้ยิ่งแก่สียิ่งสดไหม หรือเปล่าเนาะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะเรืองพระนารายณ์
ใช่ดิ เนี่ยเดี๋ยวใบนี้เนี่ยใบล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวมันก็กัดสี
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็จะแดง
กัดสีแบบนี้
มันก็จะชมพูไปอีกใช่นี่ดู
มันก็ไล่บี้ไล่บี้กันนี่แหละ
เห็นปะ มันจะไล่สีไปเรื่อยๆค่ะพี่
มันก็ชุดเดียวกันนั่นแหละ
ๆอ่ะ อันนี้ให้น้องให้300 บาทเรืองพระนารายณ์ไซส์แม่พันธุ์นะคะพี่ๆขา อันนี้คือต้นที่หนึ่ง
แล้วก็ต้นที่สองอ่ะ
ไป มาต้นที่สองต้นที่สองใบน้อยกว่าใบเดียวแต่ว่ากัดสีสวย
ใบใหญ่กว่าจ้ะเนี่ย
หมายถึงจำนวนใบค่ะ
ใช่ใบน้อยกว่าแต่ใบใหญ่กว่า
ดูนะคะ และดูความกัดสีของน้องนะคะสวยขนาดนี้เรืองพระนารายณ์ไม้กระถาง8ปั๊บเหมือนเดิมค่ะเทียบให้หน่อย
เท่ากันละจ้ะ
เท่ากันเลยนะ ไม่ก็เทียบกับเธอเนี่ยเห็นปะดูความสูงดูความอลังการของน้อง
นี่ไง เท่ากัน
สูงใหญ่จริงๆค่ะพี่ๆใหญ่โตมโหฬารจริงๆน้องให้ไปที่300 บาทอันนี้คือกระถางที่หนึ่งนะคะอันนี้คือกระถางที่สอง
ไปแย่งกันเนี่ย
เรืองพระนารายณ์ให้แค่2กระถางใครไวใครได้บอกเลยชุดนี้ไม้สวย ชุดนี้น้องแบ่งไม้สวยจริงๆพี่ๆดูให้ดูชัดๆอีกที เนี่ย ไม่มีใครเขามาแบ่งกระถาง4ราคานี้เอ้ยกระถาง8ราคานี้นะพี่ๆสำหรับเรืองพระนารายณ์อ่ะ โอ้ สวยอ่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันตรงนี้อันนี้ไม้กระถาง6ทั้งคู่นะคะดู ความเหมือนที่แตกต่างบอนป้ายเหมือนกันนะคะพี่ๆไม้เก่าไม้ใหม่ ต้นนี้นครชุมค่ะ นครชุมไม้กระถาง6ป้ายทุกใบไม่มีหลุด ไม่มีใครรับเก็บตั้งแม่ต่อไปถ้าไม่มีใครรับเก็บตั้งแม่ต่อไปค่ะไม่ยาก <laughs> สำหรับน้องไม่ยากดูหน้าสวยๆนครชุมน้องให้150 บาทนะคะบอนใหม่ก็จริงแต่น้องใบหนาค่ะใบหนาแล้วก็ก้านโต ดูจากก้านนะคะก้านน้องจะโตๆหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ประสานกายเบาค่ะตู้นี้ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ประสานกายค่ะ หนุมานประสานกายไม้กระถาง6ป้ายสวยเช่นเดียวกันป้ายทุกใบมาตั้งแต่เด็กค่ะพี่ๆ น้องให้ไป150 บาทโอ้โหสวยมากเลย จึ้งมากต้นนี้ก็น่าจึ้งเหมือนกัน150 บาทมีอะไรให้อีกไหมคะป้า
ปกติปะ
อ่ะมาเทราปตีก็ได้มา ป้าเอานี่ไปเอานู่นมาให้เรา เทราปตีกระถางนี้หน้าหวาน อันนี้หน้าหวาน
มีสองต้น
มี2ต้นในกระถาง เทราปตีไซส์โอ้ กระถาง5ก็จริงแต่ว่าต้นโตไซส์แม่พันธุ์นะคะ2ต้นในกระถางอ่ะพี่ๆดูตรงนี้มุมไหนดีที่เห็น2ต้น มุมนี้ดีกว่า นี่ เห็นปะ ซ้าย1ขวา1นะคะนี่ปะนี่มุมนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ชัดเจนนะคะซ้าย1ขวา1แล้วดูหน้าเปิดมาหน้าหวานเจี๊ยบแต่ถ้าใบแก่ๆน่าจะแบบเข้มให้อยู่เนาะน่าจะเข้มติดแม่เนาะเธอเนาะเพราะว่าตอนเด็กมันก็หวานอย่างเงี้ยเนาะ
มันถ้าฟอร์มแก่มันก็เข้มดิ
มันจะน่าจะเข้ม
มันขึ้นอยู่กับแดดด้วย ถ้าแดดแรงมันตรงนี้มันเพิ่งจะได้โดนแดดไง สีมันจะ
อ่ะ ให้ไปเท่าไหร่คะ
สองต้น
สองต้นในกระถางไซส์แม่พันธุ์น้องขอ170ไม้กระถาง5พี่ๆค่ะต้นสูง โอ้ถ้ารวมกระถางด้วยนี่ ไม้บรรทัดกว่าๆนิดๆนะสวยเลยนะคะแล้วป้ายสวยด้วยค่ะเทราปตีค่ะน้องให้170มี2ต้นในกระถางนะมี2ต้นในกระถางนะคะอ่ะป้าเก็บมีอะไรอีกไหม
ตรงนี้
อ่ะ มาปิดด้วยต้นนี้เลยพี่ๆค่ะ ปิดด้วยต้นนี้ ซับพนม หลายคนถามน้องว่า ตอนนั้นที่น้องแบ่งต้นเล็กไปใช่ปะน้องแบ่งต้นเล็กไปอ่ะ มันหมดละ อันนี้น้องแบ่งชุดแม่พันธุ์นะคะที่น้องเก็บตั้งแม่ น้องเก็บชุดตั้งแบ่งชุดตั้งแม่ให้นะคะเนื่องด้วยสภาพอากาศที่ร้อนเหลือเกินนะคะที่สุพรรณนะคะ สภาพอากาศ <laughs> ใช้คำว่าสภาพอากาศสภาพอากาศทางการเงิน <laughs> อ่ะน้องแบ่งไม้กระถาง6ให้นะคะ ไม้กระถาง6สำหรับซับพนมนะคะพี่ๆขากัดสีแล้ว ไม่ต้องไปลุ้นให้เหนื่อยไม่ต้องไปลุ้นหน้าให้เหนื่อยนะคะนี่เลยเอาจริงๆถ้าเป็นไม้กระถางสีที่น้องเลี้ยงให้นะอันนั้นก็3 เดือนเนาะมันเป็นไม้กัดสีเนาะซับพนมอะเนาะกว่าจะออกสีก็หลายใบอยู่นะคะแต่ชุดเนี้ย น้องๆคัดเก็บตั้งแม่ไว้นะคะกำลังจะเก็บตั้งแม่เพิ่มเห็นปะไม่ทันไรสะโพกมาแล้ว แป๊บเดียวสะโพกมาแล้วนะคะใบใหม่นี่ล็อตใหม่ก็กำลังมา ไม้อยู่ในกระถาง6ป้าแบ่งให้ได้กี่กระถางคะ ฮะ แบ่งให้ได้กี่กระถางเอ่ย
อ๋อสองก็ได้อ่ะ
อ่ะ2อ่ะมาเลย
เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเราใจร้าย
โอเค อ่ะแบ่งให้ได้2กระถางสำหรับซับพนมพี่ๆดูสีก่อนนี่อ่ะ น้องให้ดูสีชัดๆตรงนี้ เห็นไหม สีสวยมาแล้วนะไซส์แม่พันธุ์ ซับพนมไซส์นี้น้องขอที่ไม้กระถาง6นะคะ ให้เท่าไหร่คะป้า ป้าให้เท่าไหร่
คนปลูกไม่กล้าตั้งราคา
คนปลูกไม่กล้าบอกราคาคนขายก็เอื้อมอ้ำอึ้งไปด้วยเลยนะคะ ดูสะโพกมาแล้ว
ไม่กล้าตั้งราคา
ไปแล้วดินใส่เยอะมากเลยนะหนักอึ้งเลย
ก็ ฟอร์มมาตั้งแม่
ซอมไม่ตั้งแม่อ่ะน้องขายแบบนี้ เนื่องด้วยคือ กระถางเดียวเนี่ยเกือบ2 โล
ฟอร์มไม่ตั้งแม่
เพราะหนักจริงๆน้องขอ190 บาทค่ะน้องขอ190 บาทสำหรับซับพนมหน้าสวยๆจึ้งๆอ่ะพี่ๆดูอีกทีนึง
เธอมาฉกไม้ฟอร์มเราอะ
ไม้ตั้งแม่เขา 1 2 2กระถางนี้เลือกเอาว่าอยากได้กระถางไหนนะคะ1กับ2นะคะ190 บาทไม้อยู่ในกระถาง6แล้วคือมันหนักอึ้งมาก หนักอึ้งจริงดินแบบ อื้ออึงเหลือเกินนะคะพี่ๆแบ่งให้2กระถางนะสนใจต้นไหนก็จดชื่อนะคะวิธีการสั่งซื้อจะไม่ยุ่งยากแค่จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อนะคะตามเบอร์ที่แจ้ง 098-2650905 เบอร์นี้โทรได้นะคะหรือว่าเอาไปเพิ่มเพื่อน add ไลน์ก็ได้เหมือนกันหรือจะสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีไลน์ก็จดชื่อยกหูโทรศัพท์โทรมาสั่งเลยค่ะนะคะโอนเงินไม่เป็นจ่ายเงินหน้าบ้านได้ไปทางไม่ได้บวกเพิ่มคิดค่าส่งแค่60 บาทเท่านั้นนะคะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะ อ่ะ อย่าลืม น้องไปเลยนะ <laughs> น้องไปเลยนะพี่ๆลาไปด้วยซับพนมชุดนี้เลยนะคะชุดแม่พันธุ์นะอันนี้คือน่าสวยจริงๆรุ่นชุดนี้น่าเก็บกระถางละ190ถือว่าถูกมากกว่าจะได้ไซส์นี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าชุดเดียวกันน่ะชุดหลังที่โตมากว่าจะได้ขายอีกชุดหนึ่งก็คือแบบ ทิ้งช่วงไปนานมากเลยนะ
ไหนไม้นี่ไม้4 เดือนนี่
ใช่
มันโตช้า
มันโตช้าพี่ที่หนูแบ่งไปอ่ะเคยแบ่งไปชุดแรกแล้วบอกลูกค้าเดี๋ยวรอชุดหลังโตนะ
ดูดินเนี่ย
หายไป2 เดือนได้อ่ะ เรายังหายไปเกือบ2
ดูดินเนี่ย
เดือนนะพี่ๆดูดินดิ
ดูดินใบก้ามปูจนเป็นตะไคร่เนี่ยดูนะกว่าจะโต
ใช่
กว่าจะกัด
คือมันย่อยจนเป็นดินแล้วอ่ะหนักอึ้งเลยอ่ะหนักมากนะคะเนาะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะพี่ๆค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะคลิปนี้สนใจต้นไหนโทรสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ